สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชจะมาเปิดกล่องนะคะของที่เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ ขอเรียกว่าเป็นคอลเลกชันหน้าฝนนะคะ ของเชเองเชจะรู้สึกว่าหน้าฝนเนี้ยมันเหมาะกับอย่างนี้ เพราะว่ารองเท้าที่เชมีอะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้ามันโดนน้ำก็คือจะพังจะโบ้งหมดเลย ก็จะมีแค่ตัว Bottega ไอตัวสีเขียวนีออนนั้นนะ ซึ่งก็เบื่อแล้วอยากมีอีก feel หนึ่งบ้าง ซึ่งเชว่าเป็นตัวเนี้ยเหมาะกับหน้าฝนมากเป็นคอลเลกชันใหม่ของนี่เลยค่ะ gucci อันนี้นะคะ ถามว่าเป็นการอวดไหมก็คืออวดแหละก็ อันนี้เป็นสลิปนะคะ ปกติเชจะซื้อ gucci ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็จะมี เอส เอ เป็นน้องอันนะคะ ที่จะคอยดูแล แต่พอดีว่าอันนี้ไปผ่านไปเอ็มโพเรียมพอดีก็เลยแวะเข้าไป ซึ่งคนน้อยมากในเอ็มโพเรียมแบบน้อยสุดๆ สุดของสุด มีคนในห้างไม่เกิน ยี่สิบ คน เราเดินแบบจางๆ เบาๆเลย ก็เลยแบบเข้า gucci เป็นคอลเลคชันนี้นะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกล่องรองเท้านะของ gucci นี่เป็นกล่องสีเขียว ฉลุลายน่ารักอะนี่นะคะ ไปลองมาแล้ว เป็นไซส์สิบนะคะ แสดงก็จะได้นี่ค่ะ เป็นถุงผ้า แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้อะนี่ค่ะเชจะให้ดู หลายคนอาจจะบอกว่าเหมือนยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ก็คือตัวนี้ค่ะแท้แดง หลายคนจะบอกว่าเหมือน Crocs เหมือนรองเท้า Crocs ซึ่งแต่ก่อนจะชอบ Crocs มาก โรคจิต แล้วเป็นรองเท้ายาง ซึ่งเชรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่กลัวน้ำดีนะคะ detail ด้านหน้านะคะ ก็จะดูนะคะว่าถ่ายจากฝั่งนี้ลงมา เออ จะเห็นแสง อ่า อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายเขาเรียกอะไร ลายฉลุ เป็น gucci นะคะ แล้วก็ส้นก็จะลุยๆหน่อยเหมือนรองเท้าบูท เหมือนรองเท้าบูทเลยนะ
ขอจับหน่อย
เหมือนรองเท้าบูทเลยนะ จ๋าบอกว่า จ๋าไม่ห้าม จ๋าพูดแค่ว่า มึงชอบจริงๆใช่ป่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวนี้ แต่เชชอบนะ นี่ค่ะ ก็เป็นตัวนี้ทะเด เหมือนคอกเลย ราคานะคะก็ไม่ไม่ไม่แรงมากและไม่เบามากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ซื้อที่ช็อปนะคะ เป็นคอลเลกชันหน้าฝน ใช่ไหม มันเหมาะกับหน้าฝนเนาะ
ใช
ใช่ หรื่ อว่าฉันคิดไปเอง หรือว่าไปซื้อคอกเก้าร้อย
เพราะรองเท้าหนังมันเดินลุยน้ำไม่ได้ไง
ใช่ รองเท้าหนังมันเดินลุยน้ำไม่ได้
Support เวอร์
ใช่ แล้วเนี่ยค่ะ เป็นการ unbox อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นรองเท้าเหมาะกับหน้าฝนนี้มาก เชรู้สึกว่าฝนไหนฉันก็ไม่กลัว ปกติเหมือนคนบ้าค่ะ ฝนตกก็จะวิ่ง วิ่ง วิ่ง หรือแบบถอดรองเท้า ฝนตกเชเคยถอดรองเท้าเดินตีนเปล่าเลย ไม่อยากรองเท้าเปียก แต่ตัวนี้สามารถลุยฝนได้เลยนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของ Gucci มีสีเขียว สีดำ และสีฟ้า เชว่าสีเขียวน่ารักสุดนะคะ ใส่ได้ชุดเหมือนแบบ ชุดแบบอยู่บ้านชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ไปตลาดก็ได้นะคะ รองเท้าไม่พังนะคะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ มารีวิวแล้วถ้าเกิดมีตังอีก <laughs> ก็จะไปช้อปปิ้งอีก ให้เป็นของขวัญตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนวันเกิดเชด้วย ก็เลยก็ซื้อของเยอะหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม หลายคนบอกให้ inbox นะคะ ก็เอ้ย หลายคนบอกให้ unbox นะคะ ก็เลย unbox ให้ดูนะคะ ไปแล้วกับรองเท้า Gucci ที่สู้ฝนจ้ะ